สวัสดีครับครับ สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
อ่าเช้าวันนี้ปิดท้ายเก็บตกจากเนชั่นเราก็มา I'm Too Good Looking กันต่อจากเมื่อวานนี้
ฮะ
เรื่องของเราสองคน
หล่อ หล่อเหลือเกิน
หล่อเกินไปกับศิลปินบอยแบนด์แนวใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Who เขาคือใคร ก็หนุ่มสามคนนี่แหละครับ
เออ
มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์ไอเฮียขายอุปกรณ์ก่อสร้าง แล้วก็หนุ่มออฟฟิศดูฮะเต้นยึกย้ายยึกยืย
เออ
<laughs> ด้วยลีลาท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์
นี่รายการคุณกฤษณะไปถ่ายมาใช่ไหม
ใช่ครับ ก็รายการกฤษณะมิดไนท์
เออ
ทุกคืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ
ฮะ
ช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเปิดฟลอร์ด้วยช่วงมหาโชว์ ก็จะไปเสาะแสวงหาการแสดงที่ น่าสนใจ
อืม
ทุกรูปแบบที่มีอยู่ในโลกนี้
อืม
และในเมืองไทย แล้วก็ไปสรรหามานำเสนอผ่านช่วงมหาโชว์ของรายการกฤษณะมิดไนท์เนชั่นทีวีดิจิตอล
อืม
ดูครับจะขึ้นสะพานลอยจะไปเข้าห้างก็ต้องเหลียวมามองกันทุกคนแหละครับ <laughs> ด้วยลีลาท่าเต้นแล้วก็โดยเฉพาะนี่ฮะ มัดกล้าม อย่างที่บอกครับสโลแกนของวงบอยแบนด์น้องใหม่ล่าสุดวง
เออโอ้โห
Who เนี่ยนะครับ หน้าไม่เน้น ไม่ขายเสียง เพราะเพลงที่ได้ยินเนี่ยแม้จะเป็นเพลงดังนะครับแต่ก็เป็นการ lip sync นะครับ คุณบอยโกสิยพงษ์แต่งให้ แล้วก็ต่อยอดจากหนังโฆษณาของกาแฟยี่ห้อหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์ความฮือฮาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับ
อ๋อ อืม
ทำให้ชีวิตของพรีเซนเตอร์ทั้งสามคนเนี่ยเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืน กลายเป็นคนเด่นคนดังดูฮะไปไหนก็มีคนมาขอถ่ายรูป
เนอะ
action รวมถึงผมด้วยครับ
อืม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวความต้องสอนแล้วด้วยดีนะฮะอ่ะไปคุยกับสามหนุ่มบอยแบนด์แนวใหม่ล่าสุดนะครับแม้แต่โชเฟอร์ขับรถเราครับดูดิฮะไปถอดเสื้อถ่ายรูปเขาด้วยดูดิฮะ
เฮ้ย เฮ้ยไอไอโชเฟอร์ไม่เกี่ยว
ดูว่าเป็นอาม่าครับ
เออ
ไม่เฉพาะผู้หญิงข้างใครนะครับผู้ชายก็สนใจ
เออ
ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการที่ ไม่ได้นำเสนอเรื่องหน้าตาเป็นหลักเพราะหน้าตาก็พูดตรงฮะก็แบบว่าไม่ได้หล่ออะไรนะฮะแต่ว่าหล่อที่สุขภาพ
เออ ออกกำลังกาย
สุขภาพดีออกกำลังกายดีไม่แตะต้องอบายมุขไม่ดื่มเหล้า
อืม
ไม่สูบบุหรี่ ไม่เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
สุขภาพเลยฟิตเปี้ยฟิตปังเลยนะครับ
อืมอืม
อ่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างแล้วก็มาเป็นบอยแบนด์น้องใหม่ล่าสุดวง Who ไปคุยกับพวกเขาหน่อยนะครับ
พวกเราคือผู้ชายหน้าตาธรรมดา สาม คนครับ ที่วันนี้มาจะมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่า พวกเราก็สามารถเป็นบอยแบนด์ได้
ชีวิตเปลี่ยนราวฟ้ากับเหวนะครับ
ถูกครับ
ชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้างคะแต่ละคน
ก็คนก็จะรู้จักเรามากขึ้นนะครับ ก็เดินไปก็จะมีมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปเรา
คนมาขอถ่ายรูปใช่
โอ้โห
มากขึ้นครับ จากวันจากธรรมดาปกติเราก็จะไม่ค่อยมีใครมาขอถ่ายรูปครับ
ไม่เคยมี
ถือว่าดังข้ามคืนเลยได้ไหมคะ
ก็ก็ ถือว่าดังขึ้นเรื่อยๆดีกว่าดังขึ้น
เอ อ
ใครเป็นใครบ้างนะอันนี้เป็น
เอ่อจริงๆอ่ะผมผมชื่อจริงชื่อชื่อตุ๊กนะครับซึ่งรับบทเป็นตัว W เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วตัว H อะคะใคร
ตัว H คือนี่นะฮะอาเฮียร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ
ครับตัว O ครับย่อมาจาก Office Man ครับผม
สามคนเนี่ยตามบุคลิกลักษณะแต่ละคนเนี่ยใครถือว่าโอ้โหตอนนี้จี๊ดจ๊าดที่สุดเลยครับ
ตอนนี้ต้องยกให้พี่วินเลยครับ
โอ้โหนี่
สาวๆนี่อยากจะซ้อนมอเตอร์ไซค์กันเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
กันนะคะ
เออชีวิตจริงทำอะไรครับ
จริงๆชีวิตจริงผมเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสครับ
อ๋อไม่น่ามัดร่างเข้ามาขนาดนี้บึกสักขนาดนั้นนะครับ
โอ้ไม่แปลกใจหุ่นเป๊ะมาก ค่ะ
ของผมเนี่ยชีวิตจริงผมเป็นเภสัชกรครับ
โอ้
โอ้โห
ก็คือทำธุรกิจใช่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ
สุดยอดค่ะ
อาชีพของผมคือเป็นเป็นครูครับ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นครูสอนเทควันโดครับ
เรียนครูเหรอ อ๋อเป็นครู
อ๋อท่านี่ใครคิดให้พวกท่าต่างๆเนี่ยฮะ
ดังเองแล้ว
ก็จะมี choreographer
ใช่มีนักออกแบบท่า
เป็นคนช่วย
อ๋อ
เต้น
นักออกแบบท่าเต้น
มีนักออกแบบท่าเต้นเลยนะ
ใช่
แล้วก็บางท่าเราก็ช่วยกันคิดเองครับ
ครับ
ช่วยกันคิดเองด้วยครับ
อ๋อเช่นท่าไหนฮะที่เรา
อย่างเช่นท่าเลื้อยอย่างเงี้ยครับ
ไอ้มันมาจากไหนครับเนี่ยฮะท่าเนี้ย
ท่าเลื้อยครับ
อันนี้พวกเราคิดเอง
พวกเราคิดกันเองครับ
โอ้โห
แล้วมันออกมาได้ยังไงฮะตอนนั้นรู้สึกว่าร้อนหรือว่าไงมัน
ครับ
มันเหมือน
มันขั้นเนื้อขั้น นั่นแหละครับ <laughs> ท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ มีทั้งท่าเลื้อยเออชั้นรอไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ท่าโยก โอ้โหนี่นะฮะก็เป็นพลังความคิดสร้างสรรค์จากไอเดียวงการบันเทิง
อืม
นะครับที่มาผสมผสานกันระหว่างค่ายโฆษณานะครับแล้วก็ค่ายเพลง
อืม
ที่มีคุณบอยโกศิยพงษ์เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ
อืม
ก็มาปลุกปั้นทำให้ ชายหนุ่มสามคนหน้าตาที่แบบธรรมดาธรรมดาที่เขาว่าก็โด่งดังขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเป็นคนที่นำเสนอเรื่องของผู้ชายที่ ดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีมันออกกำลังกายทานอาหารที่เป็นประโยชน์นี่นะครับ
อืม
อ่า เป็นไงท่าเขา
อื้อฮือ
สุดยอดนะครับ
สุดยอดเลย
<laughs>
<laughs>
อ่าทีนี้ก็มาปิดท้ายกันที่เรื่องของ ไลน์สื่อออนไลน์ที่มีผู้คนนิยมทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยตอนนี้น่าจะติดอันดับ top five ของโลกด้วยซ้ำไป
อืมๆ
นะครับไลน์นะครับก็เป็นโปรแกรมการติดต่อสื่อสารแม้แต่การส่งภาพข้อความวิดีโอต่างๆเนี่ยครบวงจร
ครับ
ผมเนี่ยก็ไปเปิดไลน์อยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องสนทนาที่ชื่อว่า ยู ดี Thailand
ยู ดี ไทยแลนด์
ก็คืออารยสถาปัตย์ของประเทศไทยก็รวบรวมบรรดาสมาชิกเครือข่ายของเราทั้งนิสิตนักศึกษาเยาวชนทูตอารยสถาปัตย์ตลอดจนนักวิชาการ
อืมๆ
หรือแม้แต่ผู้นำองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
แล้วก็ส่งภาพมาแชร์กันในไลน์ว่าใครไปพบไปเห็นอารยสถาปัตย์ที่ไหนอย่างไรมีหรือไม่ดีหรือไม่ดี
อืม
นะครับก็ส่งกันมาคึกคักนะครับคุณธีระครับเดี๋ยววันนี้จะให้ชมตัวอย่างนะครับอย่างเช่นชุดนี้นะครับก็ส่งมาจากนี่ฮะ ผอ.การท่องเที่ยวจังหวัดตากนะครับพี่หน่องของเรานะฮะนี่ส่งมาประจำเลยนะครับก็เป็นภาพ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งทางลาดห้องน้ำที่จอดรถนะฮะที่สิงห์บุรีไพบูลย์ภัตตาคารเป็นร้านอาหารนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวอันนี้เอาขออภัยอันนี้อันนี้อีกชุดหนึ่งอันนี้เนี่ยภาพนี้ก็น่าสนใจนะครับภาพชุดนี้ส่งมาจาก รองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
ซึ่งอาจารย์ไตรรัตน์เนี่ยนะครับปัจจุบันก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอธิการบดี
อืม
ดูแลทรัพย์สินในส่วนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสยามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ล่าสุดทางจุฬาก็ไปสร้างตึกใหม่นะครับ เรียกว่าสแควร์วัน อยู่แถวๆโรงหนังเก่าฮะที่ถูกไฟไหม้ไปตอนตอนยุค เสื้อแดง
โรงสยามเหรอ
ร้อนแรงเมื่อปีห้าสองห้าสามใช่ครับ
อืม
ก็ปรากฏว่าตึกสร้างใหม่เนี่ยครับนี่ฮะดูฮะเขาก็ใส่ Universal Design อารยสถาปัตย์ที่โดดเด่นทันสมัยก้าวหน้า
อืม
อวดโชว์นานาชาติได้ อย่างไม่อายใคร นี่ฮะการนำพาประเทศเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นะฮะเป็นการเตรียมความพร้อมที่ชัดเจนอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของการออกแบบก่อสร้างที่เป็น Universal Design เป็นการออกแบบก่อสร้างที่จะทำให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เป็นการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันนะครับ
อืม
อย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับประเทศที่เจริญแล้วก้าวหน้าแล้วพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปอังกฤษฝรั่งเศสหรือแม้แต่ญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนล่าสุดมหาอำนาจยักษ์ใหญ่นะครับก็ใช้อารยสถาปัตย์หรือ Universal Design นี่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมกันให้กับประชาชนในชาติ
อืม
นี่นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในเวทีโลกแล้วก็ตอนนี้หลายภาคส่วนนะครับช่วยกันพัฒนาปรับปรุงอารยสถาปัตย์กันอย่างน่าชื่นใจ
ครับ
นี่ฮะภาพชุดนี้ที่เห็นในภาพนะครับขอขอบพระคุณครับร้านอาหารไพบูลย์ภัตตาคารจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
นี่ที่ ที่ไหนฮะ อ๋อ
นี่ต่างจังหวัดตอนนี้เนี่ยทำอารยสถาปัตย์ได้ดีมากเลยนะครับผมว่านะครับเผลอๆเนี่ยบางที่จะดีกว่าญี่ปุ่นไปแล้วด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นี่ฮะใครจะนึกว่าต่างจังหวัดของเราเนี่ยนะครับตอนนี้หลายจุดหลายที่นะครับดูแลส่งเสริมสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการในการไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าของฝากต่างๆเนี่ยได้ทัดเทียมนะฮะก้าวหน้าไม่น้อยหน้าชาติไหนๆในโลกนี้
อืมอืม
นี่ดูสิครับเป็นความก้าวหน้าทันสมัยล่าสุดนะครับนี่เป็นห้องน้ำสแควร์วันนะครับ
เออ
นี่ฮะอันนี้เป็นสองภาพสองชุดผสมผสานกันนะครับ
อันนี้ถูกต้องตามหลักอารยสถาปัตย์
ถูกต้องเลยครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับผมเนี่ยก็นัดกับทางทูตอารยสถาปัตย์แล้วก็ทางคณะนักวิชาการ ไปพบกับท่านรองผู้ว่ากทมฝ่ายโยธาคุณจุมพลสำเภาพล ก็จะไปสำรวจอารยสถาปัตย์ที่นี่เลยครับย่านสยามแล้วก็สกายวอล์กราชประสงค์
อืม อืมอืม
แล้วก็นัดกับคุณชฎาทิพย์จูตระกูล
อืม
ผู้บริหารสูงสุดของสยามพารากอนแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ในเครือสยามพิวัตรด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมาเดินตรวจดูว่าตรงไหนดีไม่ดียังไงจะพัฒนาปรับปรุงเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้าทันสมัยสู่ประชาคมอาเซียนอย่างภาคภูมิใจ
อืม
แล้วก็คุณชายศรีวิกรด้วยประธานสมาคมธุรกิจย่านราชประสงค์ครับอาทิตย์หน้านะครับ
อ๋อ อาทิตย์หน้าแทบจะตะเวนดูเลย
ใช่ครับ ตะเวนดูเลยครับ
เอาละฮะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ